หน่วยวันแม่แห่งชาติ
สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลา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  โอลันลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยวันแม่แห่งชาติ เรื่องสัญลักษณ์ในวันแม่ค่ะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กันนั้นนะคะ คุณครูมีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ
ใคร หนอ รักเราเท่าชีวิต เท่าชีวิต ใคร หนอ ปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ไม่มีเสื่อมคลาย ใคร หนอ รักเราใช่เพียงรูปกาย รักเขาไม่นายมิคิดทำลาย ใคร นา ใคร หนอ รักเรา เท่าสวงใน ใคร หนอ เอาใจปลอบเราเรื่อยมา ใคร หนอ รักเราดังดวงแก้วตา รักเขากว้างกว่าพื้นพระสุธา นภากา จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ ใคร หนอ รักเราเท่าชีวัน เท่าชีวัน ใคร หนอ ใครกันให้เราขี่คอ คุณพ่อ คุณแม่ ใคร หนอ ชักชวนดูหนังสี่จอ แล้วแล้วก็ อย่ามัวรั้งรอ ทดแทนบุญคุณ จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ ใคร หนอ รักเรา เท่าชีวัน เท่าชีวัน ใคร หนอ ใครกันให้เราขี่คอ คุณพ่อ คุณแม่ ใคร หนอ ชักชวนดูหนังสี่จอ รู้แล้วแล้วก็ อย่ามัวรั้งรอ ทดแทนบุญคุณ
เป็นอย่างไรบ้างคะ เพลงที่คุณครูนำมาฝากซึ้งไหมคะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ในวันแม่นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
ดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ ดอกมะลิเป็นดอกไม้มงคลชนิดหนึ่งที่มีความหมายว่าเป็นดอกไม้ที่ได้รับความปรารถนาดี เป็นที่รักและคิดถึงของคนทั่วไป อีกทั้งยังเป็นสื่อแทนของความรักความกตัญญูอีกด้วยค่ะ เมื่อถึงวันแม่ ดอกมะลิก็จะกลายเป็นตัวแทนส่งมอบความรักจากลูกสู่แม่ ซึ่งคนส่วนใหญ่นิยมนำดอกมะลิหรือพวงมาลัยที่ทำจากดอกมะลิไปกราบขอพรจากแม่ค่ะ
เด็กๆก็ได้ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าสัญลักษณ์ในวันแม่คืออะไร วันนี้คุณครูยังมีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมพร้อมๆกันเลยค่ะ
จงเลือกภาพเพื่อทำให้ภาพนั้นสมบูรณ์นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบคือข้อ ซี นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ คำตอบคือข้อ B นะคะ หมดเวลาค่ะ คำตอบคือข้อ C ค่ะ ข้อนี้คำตอบคือข้อ B นะคะ หมดเวลาค่ะ คำตอบคือข้อ A ค่ะ คำตอบข้อนี้คือข้อ B นะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ คำตอบข้อนี้นะคะคือข้อ C ค่ะ ข้อนี้คำตอบคืออะไรคะน้องๆ หมดเวลาค่ะ คำตอบคือข้อ B นะคะ ข้อนี้เป็นรูปอะไรคะน้องๆ คำตอบที่ถูกต้องนะคะคือข้อ C ค่ะ เกมจบลงแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะน้องๆ น้องๆทำถูกคนละกี่ลูกคะ
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เกมที่คุณครูนำมาฝากสนุกไหมคะ วันนี้คุณครูก็จะมาทบทวนเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของวันแม่นะคะ สัญลักษณ์ของวันแม่คือดอกมะลิค่ะ ดอกมะลิเป็นดอกไม้มงคลที่มีความหมายว่าเป็นดอกไม้ที่มีความปรารถนาดี และเป็นที่รักและคิดถึงของคนทั่วไปนะคะ และยังเป็นดอกไม้ที่สื่อความกตัญญูอีกด้วยนะคะ ค่ะ เด็กๆก็ได้ทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าดอกไม้ในสัญลักษณ์ของวันแม่คือดอกมะลินะคะ ก่อนจากกันวันนี้คุณครูขอฝากให้เด็กๆดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ถ้าไม่จำเป็นไม่ควรออกจากบ้านนะคะ หยุดเชื้อเพื่อชาติค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ